อ่ะครับผม วันนี้ก็มากิน หูหมูครับนึ่ง กับน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บๆครับผม อ่ะ ลองเลยครับผม ไม่รอช้าครับผมนี่ครับหูหมูหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆนะครับพอดีคำ กับน้ำจิ้ม ที่เมียผมตำ เองเลยครับนะครับคำแรกครับลองดูครับ หูหมูก็จะมีความกรุบนะครับ มือเหมือนกระดูกอ่อนๆนิดๆใส่กับแก้มผักครับ ผักชีลาวครับผม แตงครับ เอาอีกสักหน่อยครับผม หาชิ้น นี่ครับผม ลองครับ น้ำจิ้มนิดนึง น้ำจิ้มค่อนข้างจะซีดซาดนิดนึงครับเปรี้ยวเผ็ด ครับลองเลยครับ แซ่บคือเก่าครับ เม็ดพริกสักหน่อย เยี่ยมครับ แตงกวาหั่นครับจะได้ย่อยง่ายๆ เดี๋ยวขอข้าวสักนิดนึงครับเพราะว่า ตอนถ่ายยังไม่ได้กินข้าวเลยครับผม ใส่ข้าวไปนิดนึง ครับต่อกันเลยครับ นี่ครับหมู ชิ้นหั่นพอดีคำนะครับผม ชิ้นกำลังดี น้ำจิ้มนี่สุดๆครับ ใส่เข้าไปครับ ต้นหอมนะครับ สุดยอด วันนี้ก็ได้ ครับ กระถิน เม็ดกระถินครับเป็นฝากมา ไม่ได้ซื้อมาจากไหนนะครับเก็บมาครับผม <laughs> แกะกินนะครับ มันจะได้ถ้ากินแต่หมูอย่างเดียวมันจะย่อยยากครับผม นะครับผมนี่ครับ ใส่เข้าไปครับ สุดยอดครับ นี่ครับผม ใส่หมูกันต่อครับผม สัก2ชิ้นครับ ผมชอบ น้ำจิ้มแบบฉ่ำๆนิดนึงครับ ถ้าใส่น้อยเกินไปผมว่ามันไม่ได้อรรถรส ใส่เข้าไปครับ ตามด้วยพริก ผักชีลาวนิดนึงครับ ตามด้วยข้าวสักคำครับ หมูยังมีความกรุบกรุบกรอบมากครับ สวรรค์ครับสวรรค์ ต่อเลยครับ ครับผมใส่เข้าไปครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ ไม่ไหวแล้ว ปักเข้าไปครับ ผักตามเข้าไปครับ แซ่บ นี่ครับผม ต่อเนื่องเลยครับ ปักเข้าไปครับ แตงกวาครับ ขออีกสักคำครับผม เราจะปิดคลิป ชิ้นใหญ่ๆครับ2ชิ้นเลย3ชิ้นเลยครับ เป็น คำสุดท้ายของคลิปนี้ครับผม ใส่เข้าไปครับผม พริกตามเข้าไปครับ สุดยอด